สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซเว่นแอนหรือซิมดจากร้านบสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับผม และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับ สายตรงถึงผมได้เลยนะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับผม ตัวนี้บอกได้เลยว่า เดิมทุกจุดครับ ดูสีครับ ดูสีสันครับผม สีเดิม อะไรเดิมๆหมดครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรครับ รถเป็นเดิมจริงๆครับผม คันนี้ สวยๆครับ ดูป้ายทะเบียนครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ คันนี้ สวยๆครับคันนี้ มีผานมีด มีใบมีดในดินหน้า แล้วก็มีผาน ห้าตราช้างให้นะครับผม มาพร้อมกับคู่ตัวรถคันนี้เลยนะครับ สวยๆครับคันนี้ หาเดิมกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วครับผม สีเสือสีสันเดิมหมดครับ มาร์คเมิร์กอยู่ ที่กงติ๊กเกอร์ ของเดิมล้วนๆครับคันนี้ เอามาดูเลขไมล์ครับ ชั่วโมงการทำงาน คันนี้อยู่ที่ห้าสิบหกชั่วโมงเองนะครับผม สีสันครับผม เหมือนออกจากศูนย์ครับคันนี้ เบาะเบอร์เนียนกริบ ครบทุกอย่างครับผม ดูในห้องเครื่องครับ เดิมหมด เดิมจริงๆครับวันนี้ เหมือนออกศูนย์ครับ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหาคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด คันนี้นะครับผมร้านบสอนนำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ ใหม่จริงๆครับคันนี้ รถคันนี้มาในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สภาพสวยๆครับ นางฟ้าเลขไมล์น้อยๆ ของจริงทุกอย่างครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ติดต่อมาที่เบอร์ที่ไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านไม่ได้ครับผม เดี๋ยวใจช่างหาไปดูนะครับผม เสียงนิ่มๆครับ เหมือนออกโคนครับคันนี้ ถ้าสนใจคูโบต้า L สามสอง หนึ่งแปดคันนี้นะครับผม รถคันนี้มาในราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะผม มาในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดต่อมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาด้วยนะครับผม แล้วก็ติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ